เฮ้ย เฮ้ย นี่ พวกคุณ คุณมาอยู่บนเตียงผมได้ไงอ่ะ
เสียงดังจังเลย
ตื่นแล้วเหรอคะคุณการ
คุณเป็นใครเนี่ย
พวกเราก็เป็นเนื้อคู่คุณไงคะ เมื่อวานคุณโทรไปหาบริษัทจัดหาเนื้อคู่ พวกเราก็เลยมาหาคุณนี่ไง
จริงเหรอ ทำไม ผมไม่เห็นจำอะไรได้เลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมมีความรักแล้วต้องผิดหวังตลอดเลยวะ เหนื่อยเว้ย พบกับคนที่ใช่ เดทกับคนที่ชอบ หาคู่ชีวิตจริงใจคนโสดยกมือขึ้น คุยเรื่องคนโสดกับบริษัทจัดหาคู่พรีเมียม Matching Love มันจะหาได้จริงเหรอวะ ฮัลโหล เฮ้ย แต่ว่า สามคนมันไม่เยอะไปเหรอ
ที่พวกเรามากันสามคนนะคะ เพราะว่าคุณต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง
ทีเนี้ย คุณจะเลือกได้หรือยังอะคะ ว่าจะเลือกใคร
งั้น ผมเลือกคนเนี้ย
ว่าไงนะ ทำไมคุณถึงไม่เลือกฉันน่ะ ฉันดีกว่ามันตั้งเยอะ
คือผมว่าผมชอบคนเนี้ย ที่เหลือผมไม่ชอบ
ถ้าคุณเลือกผู้หญิงคนนี้ก็ตามใจ ไปกันเถอะ เสียเวลาเวลา
เออ แล้วคุณชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อไอซี่ค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ ทำไมผมถึงจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวสักพักคุณก็คงจำได้เองนะคะ เพราะว่า ฉันก็จำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกัน มันลางๆอะค่ะ
อ๋อ แล้วผมควรทำไงต่อนะ คุณเป็นเนื้อคู่ของผมจริงๆเหรอ
ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันค่ะ
เอ้า โอเค โอเค งั้น คุณก็ทำตัวตามสบายเลยนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณ คุณจะทำทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมทำเอง เอามา
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันทำได้ มันเป็นหน้าที่ของฉันค่ะ
แต่นี่มันบ้านผม คุณจะมาทำทำไม
คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าเราสองคนเป็นเนื้อคู่กัน อนาคตอ่ะ ฉันก็ต้องเป็นภรรยาของคุณ ยังไงฉันก็ต้องทำหน้าที่พวกนี้อยู่แล้วค่ะ
ภรรยาเลยเหรอ
อืม
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณระวัง คุณโอเคไหมเนี่ย
โอเคค่ะ ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณมากเลยนะคะ โจรแน่ๆเลยอ่ะคุณ เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
งั้น เดี๋ยวคุณหลบอยู่ตรงนี้แหละ ผมจะไปจับมันเอง
มันจะดีเหรอคุณ
คุณเชื่อผมเถอะนะ เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ย เฮ้ย ไปไหน อยู่นิ่งไป อยู่นิ่งเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
คุณ คุณเป็นยังไงบ้าง ค่อยๆลุกนะ
เอ้ย
คุณ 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 เป็นอะไรไหม โอ๊ยค่อยๆลงนะ คุณคุณ คุณไหวไหม คุณ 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 ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ค่อยๆนั่งนะคุณ เดี๋ยวฉันไปเรียกรถพยาบาลมาให้นะ คุณอดทนไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ไม่เป็นไรคุณ แต่ว่าคุณคือคนที่ช่วยผมไว้เมื่อแปดปีที่แล้วนี่ ตอนที่ผมยังเรียนอยู่อะ
คุณ คุณ เป็นอะไรไหม คุณ คุณ คุณไหวไหม ใช่จริงๆด้วย อย่าบอกนะว่าคุณคือคนคนนั้นน่ะ
ผมไม่คิดเลยอะว่าจะเป็นคุณ คุณรู้ไหมว่าผมตามหาคุณมานานมากอะ ผมขอโทษนะที่ทำให้ต้องมาเจอกันใน สถานการณ์แบบเนี้ย
ฉัน ดีใจเหมือนกันค่ะที่ได้เจอคุณ แต่ว่าไม่คิดเลยว่าจะเป็นสถานการณ์เดิมๆอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงล่ะ เซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะ คุณการคุณไอซี่
ทำไมฉันต้องอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ หรือว่า ฉันไม่ดีตรงไหนเนี่ย พบกับคนที่ใช่ เดทกับคนที่ชอบ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาวะ โทรเลยละกัน สวัสดีค่ะ
เหนื่อยเว้ย พบกับคนที่ใช่ เดทกับคนที่ชอบ หาคู่ชีวิตจริงใจคนโสดยกมือขึ้น คุยเรื่องคนโสดกับบริษัทจัดหาคู่พรีเมียม Matching Love มันจะหาได้จริงเหรอวะ ฮัลโหล
เนื้อคู่ของเธออยู่ไม่ไกลจากนี้หรอก เดี๋ยวฉันจะพาคนคนนั้นมาเจอเธอเอง ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะหนุ่มน้อย กามเทพคนเนี้ยจะช่วยเธอเอง
ผมดีใจนะที่ได้เจอคุณอีกอะ ขอบคุณโชคชะตาจริงๆ
ฉันก็ดีใจนะคะที่คุณยังจำฉันได้
แล้วก็ ขอบคุณนะที่ช่วยผมไว้ตั้งสองครั้งอะ
ฉันว่า คุณไปหาหมอก่อนดีกว่าไหมคะ ไหนอะขอดูหน่อย
เจ็บ ตรงนี้ก็เจ็บ
ฉันขอให้พวกเธอทั้งสองคนได้ครองรักกันไปนานๆนะ โอมเพียง